สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนยจ้า มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นตำบักหุ่งบ่แม่ มื้อนี้กินกับผักหลายๆ ใส่ฮอดหมูยอ หมูยอกินกับบ่กินใส่มีตำใส่อยู่บ่
บ่
นี่ก็สิตำบักพริก ตำกระเทียมเรียบร้อยจ้านี่ ก็สิมาปรุงเลยบ่แม่
จ้ะ ห่อส้มแล้วพอดี
ใช่ไหม ต่อไปก็ใส่บักนาวละจ้า
หอมค่ะ
พริกกระเทียมมะนาวบ่มีแม่ เป็นขั้นตอนปรุงเนาะ บักนาวคือหน่วยใหญ่แท้ บ่ได้ใส่หลายปานใดจ้า เฮาใส่มะกอกนำ มะกอกหวาน
แซ่บๆ เลยลุง
มันนัวจ้า บ่สมจิรีดเนาะแม่เนาะ นัว
บ่ฝาด
จ้า บ่ฝาดนั่นล่ะ ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้า ชิดๆๆ ลงไปเลย
ดี
ต่อด้วยน้ำปลาร้า
ปลาแดกจ้า บ่ทันต้มจ้า ใส่กิน
ขวดก่อน
ตลาดไปก่อน แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าดิแม่
ก็แซ่บอยู่จ้า
เพิ่งดีขึ้นได้แม่ ได้ยังไม่ได้ต้มเนาะ
แม่น
ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจ้า น้ำปลาร้า ใส่เกลือไปหน่อยนึง น้ำปลาจ้า
แล้ว กระเทียมดองเขายังบ่ลงไปแล้ว
เบิดเลยได้แม่ ว่าน้องได้ตำใส่อันนั้นน่ะ ตำใส่มะม่วงอะแม่
เก็บผักขาผักเกษตรอยู่เฮียนจ้า
ได้ผักขาป้า
เก็บเอาได้ลูกนี่
ผักขาว่าชะอมเลยนะจ้านี่ เอากลับไปทอดใส่ไข่เนาะแม่เนาะ
แม่น
เอากลับมาตำกินกับหมกหุ่งก็แซ่บคือเก่า หาแนว บางคนบ่รู้จักได้แม่ กินตำบักหุ่งได้แม่
หาแนวแกงอยู่ <laughs> มันยังหลายจ้ะ มันปรุงใหม่
ผักขาบางคนก็บ่ฮู้ว่ากินกับตำบักหุ่งได้เนาะแม่เนาะ เขาก็มาทอดใส่ไข่ใส่หยังเนาะ
ใส่แกงเห็ดเนาะ
จ้า คนจะแบบนี้ใส่เส้นบักหุ่งเฮา
เอาเรียกตำจั่วๆ
ไม่ยังน้ำลายไหลเลยจ้ะนี่แม่ นี่ก็บ้านๆ ธรรมดาเฮาล่ะจ้ะ มื้อนี้มีผัก มีตำบักหุ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ย่างเบิ่งส้มแม่เด้อมื้อนี้ จ้า แม่เฮ็ดส้มเด้อมื้อนี้
ปกติก็สิข้าวปุ้นกินกับบ่ได้เข้าไปในบ้านเนาะแม่
จ้ะ
ก็กินตำบักหุ่งเฮาล่ะจ้ะ ง่ายๆ มะเขือเทศกับพวกนี้ มีได้แม่เอาบ่
บ่ บ่ แม่ตังบ่ใส่มื้อนี้
โอ้ ก็สิว่ามีอยู่ต้นว่าแม่สิไปเก็บมาให้
ไปเบิ่งแล้ว ไก่จิกิน
เอาบ่ ปลูกไว้ไก่กินบ่แม่
แซ่บไหม
บ่ จั่งใด
เฮ้ย เฮ้ย
ใส่ถาดเฮาซั่นน่ะแม่ เฮาจะถอกใส่ถาดเลย เบิ่งส้มเฮาเลย
เบิ่งย่างเบิ่งส้มเลย ใส่ถาดค่ะ
เทเลยเฮา จ้า นี่ก็ตำเรียบร้อยแล้วก็สิมาใส่ครก เอ้ย ถอดใส่ถาดกันเลย
ใส่ครกกันเลยหมอวะ
กินข้าครกแล้วไม่เย็ดจ้า อุ้ย สีสันมาแล้วจ้า โดนเด่นมาแล้ว ฮู้เลยว่ารสชาติใด
อย่าเพิ่งเบื่อเด้อจ้า ถ้าเบิ่งตอนกินก่อนแซ่บๆ เลยนี่
จ้า ถ้าเบิ่งตอนกินที่แม่อย่าเพิ่งเบื่อกันจ้า กินกันไปโดนๆ
ย่างเบิ่งส้มเลยเดี๋ยวแม่แต่ง
จ้า
ก่อน
กินข้าวยามบ่ายจ้า ดีแท้ แดดกำลังอ่อนๆ พุ้นน่ะ โอ้ย แม่มองเฮ็ดส้มบ่แม่นี่ ห่านส้มบ่นี่แม่ ส้มขายบ่มีแม่ ห่อละ 10 จ้ะนี่ ถุงละ 100 แบ่งขายได้จ้ะนี่ นี่ จ้า เข้าไปนูกันต่อเลย ก็ไปเข้าเมนูกันต่อนะจ้าเนาะ บรรยากาศจักหน่อย บรรยากาศดีจ้า มื้อนี้กิน แดดอ่อนๆ มากินกันเลยจ้า บัดทีนี้
สวัสดีจ้า แจ้งบ่ในทางนี้
มืดจังน้อย เพราะเป็นหยังกินนำกันแซ่บๆ จ้ามื้อนี้
ตำบักหุ่ง
สวัสดีจ้า มาจากเกมกันเด้อจ้า บัดทีนี้นะ อีแม่ตำแล้ว สีสันนี่เป็นแซ่บกว่าเนยตำเนาะ แม่เฮ็ด
แม่บ่ได้ใส่น้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมดองเนาะ ไม่ใส่น้ำ มันไหนจะน้ำ
ใส่แต่น้ำปลาแดก
มากินกันนะจ้ามื้อนี้ ก็มีเป็นหมูยอจ้า ผักกระเฉด ผักขา ถั่วพูจ้ามื้อนี้ เก็บเอาเลยข้างบ้านบ่ได้ซื้อ งามๆ เลย พุ้นน่ะ คืองามทำไม
แกงใส่ปลาแห้ง มันถืกฝน
ฝนตกมาเช้าหนึ่งได้มายินมางามเลยพุ้นน่ะ ผักกระเฉดงาม ผักบ่มีเพี้ยแม่งเลยมัก ปกติกินยอดบ่ได้จ้า มื้อนี้กินยอดได้อยู่ กินเด่น <laughs> พี่แดนกินเด่นๆ เด่นๆ
<laughs> ของแซ่บ
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า กินหลังบ้านจ้า มื้อนี้แซ่บๆ เย็นๆ แดดบ่แฮงคัก แบบบ้านรถมันเสียงดังเนาะแม่
ตั้งพริกแห้ง พริกสด ลวงเลย
ครบรสจ้า รับในมื้อนี้
อร่อย ตำกินไม่แซ่บ
เปรี้ยว
ดีนัว ของดิบใส่เนาะ
อย่างนี้แม่งามนะแม่เนาะ มีก้อยกุ้งอยู่เนาะแม่เนาะ กุ้งสิเนาะ กุ้งเต้น
อ่อนๆ
มันเสียชาติกินธรรมดาบ้านๆ เฮา แซ่บๆ มีหยังกินนั่นติมีแม่ บ่ดูถูกบ่ได้แม่ เมนูสิมีแม่แซ่บเด้อนี่ ง่ายแต่ว่าแซ่บใจ เฮ็ดตามได้กินได้
กินแต่แกงแซ่บ กินดิบมันก็สิแซ่บอีกแบบนึงจ้ะ มัน
ความแซ่บคือแซ่บแฮงจ้ะ ว่ามันกินมันสิโด่งข้างนอกแม่เนาะ นี่จ้ะ มันเพิ่งเกิดได้ไหมเนาะ เพราะว่าเขาปลูกใหม่เนาะแม่เนาะ
ไหน
ผักกระเฉดที่ว่ามีแม่
นี่ไฟใหม่จ้ะ ปรุงใหม่
ว่าจะเอามีบากบ่ยามนี่
ไฟใหม่จ้ะ คือคนไม่ปรุง โอ้
ส่วงเผ็ดแซ่บ หมูยอกับผักนี่ซอยเผ็ดเด้อจ้ะนี่
จะลดเผ็ดลงสิ
ดีได้ไหมยายหมูกินเนาะบัดนี้เนาะ เพราะนางไหนได้แม่ เพราะยังได้ตำได้ได้แม่ ให้เติมแม่
ไข้ขึ้นแล้วจ้ะ เหลืออยู่ 30% ก็สิปกติ
มันก็ปวดแล้วแม่ ปวดตามปกติเนาะ
มันก็ลดลง
จ้ะ
โอ้ เผ็ดครับ
ไม่ได้ไปหาหมออีกนะแม่เนาะ
แต่ไฟจี้ยังเจ็บจ้ะ
ไม่ได้ไปอันบำบัดอยู่บ่แม่ เบอร์บ่
เพราะว่าคันไข้ก็บ่ต้องมา ปวดแฮงก็มา โอ้ย
เลยบ่ได้ไป
หมดเวลา
จ้า เป็นเผ็ดอะไรไม่ยินแม่
ลุกบ่ทันแล้ว โอ้ บ่ได้กินเผ็ดโดนแล้วนะลูก
ต้องการการของเผ็ดที่มีแม่กินแล้วส่วง
กินน้ำหมูกไหลเลยสิ
อ้าย นี่ล่ะมีแม่แล้วแซ่บจ้ะ ข้าวฮ้อนๆ นี่เพิ่งนึ่งแล้ว กินตำบักหุ่งแล้วแม่เนาะ เผ็ดๆ ผักหลายๆ นัวๆ ง่ายๆ จ้ะ
เอา อื่นแม่ว่า หาแนวแกงบ่เนย
โอ้
คิดว่า
เนาะ มันคือจะกินอันนั้นไหมแม่ สองเมนูจานนี้ ตำปลาแห้งใส่อันมะม่วงมันมีแม่อยากกินดูเด้ ถ้ากินแกงหน่อไม้นะมีแม่ ใส่เห็ดเนาะ มันจะแปลงปลาใส่ละจ้ะ ผัก ปลาเข้าเลยละ
บ่ได้เอาปลาแดกตอนมาใส่เนาะเนย
จ้า
บ่ได้จุ
เพราะว่าจ้ำฉีกใช่ไหม เลยเกี่ยวมาห้วยจ้ะ เข้าไปเลยสิ
งามค่ะ กินยอมลงได้แบบนี้เนี่ย เผ็ด ข้าวก็ฮ้อนเนาะ ก็เผ็ดขึ้น
จ้า น่ะ ลืมกินเลย ปลาบูเฮา ซื้อแม่ ปลาฟูนี่
ฮะ
ปลาฟูหวานซื้อ
มา
อื่นเก็บเอาเบิด
โอ้
นี่แหละแม่ เจ้าแซ่บเลยแม่ เนี่ย
โอ้โห ของแซ่บต้องเผ็ดๆ เด้ หลายอยู่
หลายเยอะ โอ้ มะกอกมันมีแม่นนัวเนาะแม่เนาะ
แซ่บอยู่เด้อจ้ะ มันเผ็ดซื่อ
ใส่พริกแห้งจ้ะ เลยเผ็ดแห้งครับ
ทั้งแห้งทั้งดิบ
แม่ โอ้ โอ้ จะกินกระเทียมอีกจ้า เผ็ดอีก
นั่น
ป๊าด แม่กินเก่งเลย แม่กินได้ใช่ไหม
เขา
ไป เขาไม่ถ่ายยังไงแม่ แม่โชว์ได้เข้าไปนี่ เอ้ย ไม่เผ็ดแห้ง ตัวก็แซ่บค่ะ แซ่บแห้งค่ะ ของแซ่บต้องเผ็ดๆ นะแม่เนาะ
ข้าวฮ้อน
จ้ะ แม่ แม่ เก่งจะสิเบิดละ กินมันเจียวเนาะแม่เนาะ แซ่บเลย จ้า ใส่คลิปนี้ก็สมควรนะจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ติดตาม กดแชร์เก่าละจ้า ที่คลิปหน้าจ้า ไว้ใจ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย